เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้างเซ็นทรัลและห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทล จัดแคมเปญ Central Robinson Love the Earth สองพันยี่สิบสาม ผนึกกำลังกรมป่าไม้ชวนคนไทยทั่วประเทศ ร่วมภารกิจเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้ หนึ่งแสน ต้น ในพื้นที่ราว สี่ร้อยเก้าสิบ ไร่ เพื่อคืนสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและยั่งยืนที่สุด รวมทั้งเดินหน้าสานต่อ สี่ Green Mission รักโลก ได้แก่ Say No to Plastic Bag งดการแจกถุงพลาสติก สอง คือการรณรงค์ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในห้างทั่วประเทศ ร่วมกับเซ็นทรัลแทม เปิดพื้นที่สนับสนุนจำหน่ายสินค้าชุมชน ที่ผลิตจากวัสดุในพื้นที่ พื้นถิ่น และสนับสนุนสินค้าที่มีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ สี่ ร่วมเป็นหนึ่งของเซ็นทรัลกรุ๊ป เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ห้าหมื่น ไร่ทั่วประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พร้อมร่วมกิจกรรมรักโลกมากมายตลอดเดือนมิถุนายนนี้ที่ห้างเซ็นทรัลและห้างโรบินสันทุกสาขาทั่วประเทศ
วันนี้มาร่วมงาน Central Robinson Love the Earth ค่ะ ก็เป็นแคมเปญที่ทาง Central กับ Robinson อยากที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวค่ะ จะปลูกต้นไม้ถึง หนึ่งแสน ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวกับร่วมกับกรมป่าไม้ค่ะ ก็มาร่วมงานรู้สึกว่าเออดีใจมาก ๆ ที่เหมือนผู้ประกอบการรายใหญ่เอ่อได้คิดแล้วก็ทำในสิ่งที่มันน่าจะ Impact กับกับ กับประเทศเราจริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ในเรื่องของแบบการปลูกต้นไม้ดักฝุ่นหรืออะไรต่างๆ มันก็เป็นหนึ่งอย่างในการช่วยสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งแวดล้อมกับชีวิตเราสำคัญมาก ๆ อยู่แล้วค่ะ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วว่า ตอนนี้โลกมันรวนมากๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้เห็นกันชัด แต่ตั้งแต่เริ่มมี พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่เอ่อมีภาวะโลกรวนต่างๆ เรื่องมลพิษใดๆอะไรอย่างเงี้ยเต้ยรู้สึกว่า คนน่าจะเห็น Impact นี้จริง ๆ แล้วแบบเรื่องแบบ อุณหภูมิโลกปรับแล้วน้ำแข็งละลายนู่นนี่นั่นคือมันเกี่ยวพันกันไปหมดเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอะไรแล้วจริง ๆ อะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นแค่ประชาชนตัวเล็ก ๆ ก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็พอวันที่ผู้ประกอบการลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้เต้ยรู้สึกว่ามัน Impact ได้มาก ๆ เลยค่ะ วิธีการง่ายๆเหรอคะเต้ยรู้สึกว่า ตอนเนี้ยมองมันเป็นเรื่องสนุกค่ะ เพราะว่ามันมีหลากหลายวิธีการแล้วแต่ว่าแต่ละคนอินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็มันหลากหลายมากๆแล้วนะทุกทุกคนเลยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะไอเรื่องการช็อปไม่รับถุงเนี่ยเต้ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้ว มันเริ่มจะเป็นเรื่องปกติของคนในสังคมแล้วก็คนเริ่ม educate เริ่มได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปแล้ว แล้วก็ทุกคนก็ร่วมมือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเป็นเรื่องแบบสำอันนี้สำหรับเต้ยนะ เต้ยรู้สึกว่า ส่วนของเต้ยมันคือการ เอิ่มสร้างสรรค์แบบนำเสนอเรื่องสร้างสรรค์นะคะในสิ่งที่เต้ยแบบอิน แล้วก็สิ่งที่เต้ยทำอย่าง อี อี ซี หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต่ามะเฟืองของเต้ยมันก็เป็น part หนึ่งที่คิดว่ามันสามารถช่วยให้คนหันมาสนใจเรื่องนี้ได้อะไรแบบนี้ได้ค่ะ ก็เอิ่มสำหรับใครที่ชอบมาช้อปปิ้งอยู่แล้วนะคะ ก็ห้างเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันทั่วประเทศเลยนะคะเขาก็มีจัดกิจกรรม Central Love the Earth อยู่นะคะโรบินสันด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ เพื่อที่จะร่วมกันปลูกต้นไม้ทั้งหมด หนึ่งแสน ต้นค่ะ